สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็จะมา พูดคุยเกี่ยวกับ เรื่องของพระเครื่องนะครับ พระเครื่องวัตถุมงคล หลายๆคนก็อาจจะมีพระเครื่องประจำกายประจำตัวกันอยู่ แล้ววันนี้เรามาดูกันว่า มีแบบไหนกันบ้างนะครับเป็นแบบไหนบางคนอาจจะว่ามีพระเหมือนกันพระของฉันเป็นพระแท้ไหมพระปลอมไหมพระรุ่นไหนอย่างเงี้ยหลายๆคนที่ไม่ใช่เซียนก็จะไม่รู้กันนะครับว่าพระที่ตัวเองเนี่ยมีเป็นรุ่นไหนบางคนอาจจะมีมาตั้งแต่ ปู่ย่าตายายหรือพ่อให้มาแม่ให้มาหลวงพ่อแถวบ้านให้มาอย่างเงี้ยหรือว่าคนที่รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ให้มา อาจจะไม่รู้ว่าเป็นพระอะไรนะครับว่ามี พุทธคุณทางด้านไหนนะครับ การที่เราจะ บูชาพระสักองค์เนี่ยเราก็ต้อง หลายคนอาจจะอยากรู้ว่ามีคุณสมบัติ มีอะไรนะมีพุทธคุณด้านไหนบ้างนะครับเขาเรียกว่าพระอะไรนะครับว่าบางคนก็มาเปรียบเทียบนะครับ แต่ผมตั้งแต่ผม เช่าพระมาบูชาพระมานะครับตามวัดก็ดีตามร้านเช่าก็ดีตาม แผงพระก็ดีนะครับเราก็จะ ได้ยินบ่อยๆจากคนที่ไม่เคยบูชาพระไม่เคยศึกษาเรื่องนี้มานะครับก็อาจจะไม่มีความรู้มากมายอะไรนักนะครับคือหลายคนบอกว่าอุ้ยพระสมเด็จมีพระสมเด็จนะที่บ้านพระสมเด็จรุ่นนี้มันราคาสูงนะเป็นแสนเป็นล้านอย่างเงี้ยและ หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าพระรุ่นไหนที่เขาเช่ากันเป็นล้านพระรุ่นไหนที่เขาเช่าหลักร้อยนะครับ หลายๆคนบางคนก็อาจจะบอกว่าอุ้ย ไปดูในหนังสือเหมือนของฉันเลยเหมือนของผมเลยเนี่ยพี่เหมือนผมเลยอ่ะนี่เขาขายเขาปล่อยในหนังสือเนี่ย เป็นแสนเป็นล้านเลยนะพี่แต่เวลาเอาไปให้เซียนดูอ่ะแต่ทำไมราคามันไม่ได้เซียนไม่รับซื้อเซียนบอกว่าปลอมมันจะปลอมได้ยังไงเอามาจากวัดมันมีข้อโต้แย้งมีข้อถกเถียงกันอยู่สำหรับคนที่ไม่ใช่เซียนกับคนที่เป็นเซียนนะครับมันก็จะมีแยกแยกกันออกนะครับว่าพระอะไรบ้างที่เป็นพระหลัก ที่เขาซื้อขายกันที่เขา เรียกว่าเช่าบูชากันแล้วกันนะครับว่ามีแบบไหนนะครับแต่หลายคนอาจจะมีอยู่ในมืออยู่หรืออาจจะมีของแท้อยู่อย่างเงี้ยของแท้ แบบไหนนะครับ ส่วนมากของที่ผม พระที่ผมบูชามาที่ไปทำบุญบูชามาส่วนมากเป็นพระใหม่ทั้งนั้นนะครับถ้าเป็นพระรุ่นเก่าๆเนี่ยก็จะเป็นของผู้หลักผู้ใหญ่ให้นะครับแต่ว่าเราไม่ใช่แบบคนที่จะเอามาไปขายองค์ละเป็นหมื่นองค์ละเป็นแสนนี่ไม่ใช่นะครับแต่ถามว่าเช่าเป็นหมื่นมีไหมก็มีแต่ถามว่าเช่าเพราะว่าเราต้องการที่จะเป็นบูชาเป็นพุทธคุณมากกว่านะครับเอามาเสริมดวงเสริมเรื่องการค้าขายมากกว่าเราไม่เช่ามาไว้เพื่อว่าเก็งกำไรเป็นหมื่นเหมือนอย่างหลายๆเซียนที่เขาทำกันนะครับ จึงจากคนที่ไม่เคยมีพระเครื่องเลยนะครับ ตอนนี้มีประมาณ2ลังถึง3ลังด้วยกันนะครับแต่ก็จะเป็นพระที่แบบรุ่นใหม่ๆที่เกจิอาจารย์สร้างใหม่ที่เราเกิดทันนะครับที่เราเกิดทันที่ทันในยุคของท่านนะครับ ก็จะอาจจะมีบ้างรุ่นเก่าๆนะครับ วันนี้เราจะดูผมจะพาดูพระขุนแผนก่อนซึ่งเป็นที่ข้อถกเถียงกันมากเลยนะครับใครที่บูชาพระขุนแผนเนี่ยส่วนมากก็จะได้ยินคำที่บอกว่า เป็นพระเจ้าชู้เป็นพระเล่นสาวเนาะคนต่างจังหวัดเนี่ยถ้าใครมีขุนแผนเนี่ยต้องบอกว่ามีขุนแผนต้องเป็น คนที่เจ้าชู้มากเลยนะชอบเรื่องผู้หญิงชอบเรื่องแบบ นักเลงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าชื่อเสียงของขุนแผนก็เรื่องว่ามี เมียเยอะนะครับแล้วมีเมียเยอะแล้วเป็นเสน่ห์เมตตามหานิยมอย่างเงี้ยแต่ว่า ตามที่เราเห็นกันมาตั้งแต่สมัยก่อนก็จะมีขุนแผน หงพายนะที่มีรูปพระแล้วก็จะมีรูปผู้หญิงนะครับรูปผู้หญิง นั่งตักอย่างเงี้ยนะครับนั่งตักที่เป็น หรือไม่เป็นรูปกุมารเป็นรูปเด็กที่นอนอยู่ข้างล่างขุนแผนนะครับสมัยก่อน ก็จะมีเป็นแบบนั้นนะครับที่เห็นตาม บ้านนอกนะครับสมัยรุ่นก่อนๆแต่พระรุ่นขุนแผนทางภาคกลางก็จะเป็นรูป พระประธานนะครับรูปพระประธาน ตามประวัติความเป็นมาจริงๆเนี่ยคือที่โด่งดังมาก็เพราะว่าสมัยก่อนน่ะ มีเด็กเลี้ยงวัวไป แถวโซนสุพรรณนะตามประวัติที่ได้ยินมาคือเด็กเลี้ยงวัวไปขุดใต้ต้นไม้แถวสุพรรณแต่ก่อนไม่มีใครสนใจเลยครับเป็นรูปพระพุทธชินเป็นรูปพระปางมารวิชัยนะครับเป็นพระเป็นแผ่นๆแบบนี้นะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับพระขุนแผน สมัยก่อนนะครับ คือเด็กก็ไปขุดเจอแล้วก็เอาไปโยนลงน้ำบ้างอะไรบ้างเงี้ยแล้วก็มีบังเอิญมีคนเอาไปบูชาแล้วเกิดประสบการณ์นะครับก็เลยเป็นที่โด่งดังที่ฮือฮากัน แล้วเนื่องจากว่าตามบางทางบางตำราก็บอกว่าไปสืบค้นว่าเป็นการสร้างบูชาของพระคุณเป็นของขุนแผนเมืองสุพรรณ แต่ที่จริงมันก็ต้นกำเนิดมาจากสุพรรณนะครับ ในโซนสุพรรณนะครับ ก็จะมีหลาย อย่างด้วยกันนะรุ่นด้วยกันนะครับรุ่นขุนแผนรุ่น หลายๆคนก็จะบอกว่าถ้าหากมีขุนแผนเนี่ยจะทำให้ อะไรนะไม่ค่อยมีตังค์นะเพราะว่าต้องหาเงินไปเลี้ยงผู้หญิงเยอะเนี้ยมันแล้วแต่คนนะครับแล้วแต่คนเกจิอาจารย์ทุกวันนี้ปลุกเสกขุนแผนขึ้นมาเนี่ยจะเน้นเรื่องเมตตามหานิยมนะครับเรื่องเมตตามหานิยมทำมาค้าขายแต่คุณอย่าลืมว่าที่เราเรียกพระขุนแผนกันนะที่เราเรียกกันนะ ส่วนมากนะครับดู รูปองค์พระนะครับจะเป็นรูปองค์พระพุทธรูปนะครับ ปางมารวิชัยนะครับปางมารวิชัยนะครับเป็นองค์เป็นปางที่ชนะมารนะครับพระขุนแผน นะครับแต่ถ้าบางเกจิอาจารย์หรือหลวงพ่อทำ บางท่านที่ทำเนี่ยก็จะเป็นรูปฆราวาสที่นั่งแล้วก็จะมีรูปดาบอยู่ข้างหลังนะครับแล้วก็จะมีอุ้มผู้หญิงด้วยนะครับบางทีก็มีรูปหัวกะโหลกนะครับจะไม่ใช่รูปพระนั่นก็เรียกว่าขุนแผนเหมือนกันนะครับแล้วแต่มวลสารที่เอามาสร้างเนี่ยก็แล้วแต่เกจิอาจารย์สร้างเหมือนกันนะครับบางทีก็จะมี มวลสารที่เป็นดินเจ็ดป่าช้าอย่างเงี้ยดินโป่ง ดิน ตะไคร่เสมานะครับแล้วแต่มวลสารของแต่ละรุ่นนะครับแล้วก็จะมีบางรุ่นก็จะมีรุ่นพายกุมารอย่างเงี้ยพายกุมารเนี่ยก็จะเป็น ชิ้นส่วนที่เกิดจากการเอาศพนะครับศพคนตายเนี่ยคือเผาแล้วเอากระดูกเนี่ยมาทำ แล้วแต่ตำราของแต่ละอาจารย์ที่โด่งดังสุดๆก็คือขุนแผนพายกุมารของหลวงปู่ทิม วัดละหารไร่นะครับ รูปแบบของพระ ของหลวงปู่ทิมเนี่ยที่เอามาสร้างรุ่น ต่อกันมานะครับรุ่น แต่ก่อนมันจะเป็นรูปร่างอย่างนี้นะที่อยู่ในมือผมไม่ใช่ขุนแผนหลวงปู่ทิมนะ แต่ลักษณะของหลวงปู่ทิมอ่ะจะเป็นแบบหลักแบบนี้แหละครับหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ด้านหลังก็จะเป็นยันห้านะครับ ยันห้าเป็นยันกระบองไขว้นะครับของหลวงปู่ทิมถ้าเป็นสายของระยองนะครับสายระยองถ้าเป็นได้ยินชื่อว่าขุนแผนพายกุมารอ่ะส่วนมากจะเป็น กลุ่มนายทุนจากส่วนระยอง กลุ่มนายทุนที่สร้างของหลวงปู่ทิมอ่ะไปสร้างกันนะครับมันก็กระจายออกไปแล้วแต่ตามวัดตามหลวงพ่อที่เขาจะไปให้หลวงพ่อปลุกเสกนี่ครับ แต่ก็จะใช้มวลสาร ประมาณเดียวกันก็แบบว่ามีลูกอมผงพายกุมารของหลวงปู่ทิมนะอย่างนี้นะครับก็จะมีประมาณนั้นนะครับขุนแผนก็จะมีหลายรุ่นหลายแบบดูตามที่ผมสะสมแล้วก็บูชามาทั้งแจกมั่งนะครับที่มีแจกมั่งที่อะไรมั่งผมไม่ได้เน้นเรื่องว่าเอาขุนแผนมา เพื่อค้าขายนะครับ